สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มารู้จักมาดามลาเต้พอสังเขป เธอเป็นหญิงสาว สวย ร่างเล็กสูงไม่ถึง 160 เซนติเมตร วัย 39 ปี เคยเดินแบบและแสดงภาพยนตร์ เธอไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เป็นเด็กหญิง จึงอ่อนภาษาไทยหน่อย เมื่อศึกษาจบก็ทำงานที่ต่างประเทศ จนถึงปัจจุบันเดินทางกลับประเทศไทย ตอนเกิดโควิดต้นปี 63 และกลับไปไม่ได้ เนื่องจากเธอคุ้นเคยกับการอยู่ห้องในหอพักหรือคอนโด ดังนั้น เมื่ออยู่ในไทยจึงชอบอยู่คอนโด เธอใจบุญตามมารดาที่ชอบเดินสายทำบุญครั้งละมากๆ บางครั้งถึง 7 หลัก เธอโสดแต่รับเด็กหญิงเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย1คน ส่งให้เล่าเรียนต่างประเทศ มีพี่ชาย2คนทำงานตำแหน่งดี เธอเคยไปกกอกเพื่อไหว้พญานาค ซึ่งทำให้เธอหายป่วย เธอจึงต้องแก้บนในการช่วยลุงพลเต็มที่เพราะรู้ว่าไม่ได้ทำผิด เธอเป็นธุระช่วยลุงพลในหลายด้าน จึงกลายเป็นหัวขบวนโดยปริยาย อย่าห่วงเธอช่วยลุงได้ 100% เพียงปล่อยให้เธอจัดการ เธอมาจากไหนขอเล่าสักนิด ต้นตระกูลโบราณของเธอเคยช่วยชาติมากมาย ด้วยความซื่อตรงดังนั้นจึงเป็นตระกูล มีอันดับที่ตำรวจและทหารใหญ่หรือกองทัพให้เกียรติและนับถือ สมบัติตกทอดถึงรุ่นเธอจึงมีมาก กินไม่หมด นี่คงเป็นที่มาของชื่อมาดาม ซึ่งคนรู้จักใช้เรียกกัน อย่าสงสัยหญิงคนอื่นที่เกิดอยู่ต่างจังหวัด และต่อว่าเธอเป็น 18 มงกุฎ เพราะมาดามรวยและเกิดในกรุง และไปอยู่ต่างประเทศ จึงไม่ค่อยรู้จักถิ่นต่างๆของไทย แม้มาดามเขียนและอ่านภาษาไทยไม่เก่ง แต่เธอพูดคล่องนะ ระวังอย่าแตะเธอเพราะไฟแลบแน่ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพล ซึ่งเป็นข้อความและเนื้อหาในคลิปดังนี้ครับ ขออย่างเดียวอย่ามาซ้ำเติมหัวใจคนที่มันพังไปแล้วรอบหนึ่ง เขาต้องการการเยียวยาเขาต้องการยารักษา เขาไม่ได้ต้องการยาพิษซ้ำสองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยากให้พี่น้องทนายที่จะมารับงานของลุงพล ขอให้ตระหนักเรื่องนี้ด้วยว่าลุงพลเขารอความหวังลุงพลเขารอความช่วยเหลือลุงพลเขารอคนที่จะสามารถนำพาเขาไปตลอดรอดฝั่ง อย่ามาทิ้งครึ่งๆกลางๆอันนี้ไม่ได้พูดเหน็บแนมใครนะครับ ที่มุกดาหารมีไหมมีครับ มีเยอะแยะทนายที่มีฝีมือเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทนายโซเชียลทนาย YouTube ก็ได้ทนายที่เป็นทนายมืออาชีพจริงๆน่ะสกลนครก็มีมุกดาหารก็มีทุกจังหวัดมีหมดมีคนเก่งหมดเพราะฉะนั้นท่านจะต้องไม่สิ้นหวังลุงพลต้องไม่สิ้นหวังลุงพลต้องมีความหวังอย่าทอดอาลัยผม ไม่เชื่อหรอกครับทนายในประเทศนี้มีนับแสนๆคน จะไม่มีคนมาทำอันนี้น่ะพูดให้ทุกคนได้ฟังไว้ก่อน ส่วนการจะมี Dream Team หรือไม่นั้น บางทีมันก็อยู่ที่ทนายตัวหลัก เขาต้องการผู้ช่วยหรือไม่ การเป็นผู้ช่วยทนายที่เป็นตัวหลักเขาสามารถที่จะแต่งตั้งได้ครับ คุณจำได้ไหมพี่รัชพลบอกว่า เมื่อหัวหน้าถอนตัว ผมก็ต้องถอนตัวพี่รัชพลบอกว่าใจจริงนั้นเสียใจมากที่ถอนตัวจากคดีนี้ ผมได้ยินบทสัมภาษณ์แกอยู่นะแต่ในเมื่อหัวหน้าทีมถอนตัวเขาก็ต้องถอนตัวแบบไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาแก้ตัวอะไรมากมาย เมื่อหัวหน้าทีม ไปคนที่เป็นลูกทีมก็ต้องไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ให้ทุกท่านรอฟังลุงพลป้าแต๋นผมย้ำเสมอความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รักคนที่เขาไม่รักเรา ในวัยรุ่นถ้าชายใดไปตกหลุมรักหญิง มักจะหัวปักหัวปรำแทบเป็นแทบตายถ้าเขาไม่รักตอบ แต่เวลาผ่านไปจนอายุมากขึ้นประสบการณ์ในการผิดหวังบ่อยครั้ง จนชินชา บางครั้ง หวนทวนไปถึงรักแรกกลับนึกดีใจที่ไม่ได้เป็นเนื้อคู่กันเพราะปัจจุบันมันจะฟ้องอดีต การที่ลุงผิดหวังจากทนายหลายท่าน เป็นเรื่องปกติของ การว่าจ้างทนาย วันนี้เมื่อปัญหาทนายจบไป แต่ปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือทนายที่จะมาทำคดีให้ลุง ควรเป็นทนายแบบไหน ลุงจะเลือกเอง หรือใครช่วยเลือก ใครจะเป็นคนออกค่าจ้างทนาย ลุง หรือ คนหาทนาย เอาเงินมาจากไหน จำนวนเท่าใด เพราะของฟรีไม่มีในโลก ฟรีตอนแรก แต่อาจ ถูกตอดในตอนหลัง เพราะทนายต้องกินต้องใช้ ไม่มีทนายคนไหนเอาเงินส่วนตัวมาทำคดี ให้แน่นอน ดังนั้น ควรตกลงเรื่องการว่าจ้างให้แน่ชัด จำนวนเงิน จำนวนการแบ่งจ่าย จำนวนทนายที่เข้ามาทำคดี ถ้าทุกอย่างตกลงชัดเจน มีหนังสือทนาย ก็เบี้ยวไม่ได้ เพราะ อาจถูกร้องเรียนถอนใบอนุญาตทนายความได้ ค่อยๆคิดให้ดี ฟังหลายๆฝ่าย อย่าฟังคนใกล้ตัวมากเกินไป อย่าฟังคนที่หวานเกินไป อย่าฟังคนที่บังคับเกินไป แต่ถ้ามีครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่นับถือ ให้คำปรึกษาก่อนตัดสินใจ ไม่มีบทเรียนเรื่องทนายเป็นครั้งที่3อีกแล้ว คราวนี้พลาดแล้วพลาดเลย ว่างๆจะเขียนให้ลึกวันที่ 11 พฤษภาคม 63 บริเวณบ้านสามหลัง แท้จริงเกิดอะไรขึ้น หนังเรื่องนี้ยาว แต่จริงแล้วสั้นนิดเดียว ถ้าถอดสมการออก ลุงรอดแน่นอน ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สุดท้ายเรื่องทนาย เรื่องนายชัยพล ก็แค่เหยื่อของพวกบ้าน้ำลาย ที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้สังคมเลย และไม่รู้จักทนายอาชีพเลย แต่อาศัยสถานการณ์มาสร้างคอนเทนต์ สร้างชื่อเสียงจอมปลอม ด่าว่ากระทบกระเทียบ จนวงการทนายในยุคนี้ต้องหม่นหมอง เสื่อมเสีย ศักดิ์ศรี ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีการแบ่งเป็นทนายชื่อดัง ชื่อไม่ดัง ทนายส่วนกลาง ทนายภูธร เขาเรียนมาเหมือนกัน แค่อยู่ต่างที่กัน ผมอยากถามทนายทั่วประเทศ ไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังว่าพวกเราจะเป็นกันแบบนี้ ตามน้ำลายของพวกบ้าๆหรือ สรุปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่ใช่ทนายเลย และที่สำคัญ เพราะพิษสงของโซเชียลต่างๆ ทนายที่ด่าดูถูกวิชาชีพ ตนเองก็คือคนที่ถมน้ำลายรดฟ้าสุดท้าย น้ำลายสิ่งเน่าเหม็นก็กลับมาหาตนเอง เหมือนคนที่ดูถูกตนเองตลอดชีวิตการเป็นทนาย ทนายดังคนไหนทำคดีไม่เคยแพ้บ้าง ยกมือขึ้น มันมีแพ้มีชนะ ขึ้นกับพยานหลักฐาน คุณธรรมของทนายและกึ๋นสิ่งที่เกิดขึ้นดังไม่ดังออกสื่อบ่อยๆสรุปเก่งแต่มีคุณธรรมไหม มันน่าเคารพที่ไหนกันผมว่าน่าขำที่สุดและน่าสมเพชมากจริงไหมพี่น้องทนายทุกท่าน ทนายนะจ๊ะไม่ใช่เทวดาปลอ ด้วยความเคารพในวิชาชีพและทนายพี่น้อง ทุกๆท่าน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า ทนายสมเกียรติพูดถูกค่ะจะเป็นทนายในกรุงหรือบ้านนอกก็เรียนนิติมาเหมือนกันอย่าไปตามแรงกดดันเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าเพิ่งเคยเห็นคนที่เป็นลูกความต้องคลานเข้าไปหาเหมือนขอทานให้ทนายทำคดีให้บอกตามตรงนะคะเสื่อมมากแฮชแท็ก คนเหมือนกันอย่าแยกชนชั้นถัดมานะครับบอกว่าสมชื่อค่ะชื่นชอบค่ะ